YouTube Story กับ ufo Phenomenon สัปดาห์นี้กับคลิป ufo คลิปในสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีรายละเอียดสักเท่าไหร่นะครับ มีแต่ภาพ คลิปนี้เป็นคลิปที่ถูกนำเสนอโดยช่อง Alien Planet เป็นคลิปยาน ที อาร์ สาม บี ที่สามารถถ่ายได้ บริเวณปราสาทโบราณที่ตะวันออกกลาง รูปทรงสามเหลี่ยมกับรูปทรงวงกลมบริเวณตรงกลางของยานแสดงให้เห็นว่ามันคือยาน ที อาร์ สาม บี อย่างแน่นอน ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปจากช่อง Cafe Lion HD ซึ่งเป็นช่องจากประเทศไทยเรา โดยในคลิประบุว่าเป็นคลิปที่ถ่ายได้จากประเทศเม็กซิโก แต่ไม่ได้ระบุถึงรายละเอียดอย่างอื่น แต่แอดมินคลิปบอกว่าเป็นยานของเพื่อนต่างดาว คลิปนี้เป็นคลิปจากการรายงานข่าวของช่อง CityNews รายงานว่านักบินอวกาศที่ประจำการอยู่ณสถานีอวกาศนานาชาติหรือ ไอ เอส เอส สามารถถ่ายติดคลิปยานบินปริศนา ซึ่งมีรูปทรงคล้ายทรงกลมและมีหน้าต่าง เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมได้อย่างชัดเจน โดยเขากล่าวว่าเขาสามารถบันทึกมันได้ขณะที่กำลังถ่ายภาพหน่วงเวลาเหนือชั้นบรรยากาศของโลกคลิปนี้เป็นคลิปจากช่อง YankyVictor เอช คิว แสดงให้เห็นถึงยานบินที่มีรูปทรงวงกลม แต่ก็แยกออกมาเป็นทรงกลมอีกสามลูก แล้วก็บินไปบินมาระหว่างกัน ซึ่งเป็นลักษณะของวัตถุบินได้ที่แปลกประหลาดอีกชนิดหนึ่งสำหรับคลิปนี้แล้วตัวผมเองก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้อย่างชัดเจน เนื่องจากว่าเป็นการพบเจอยานลักษณะนี้เป็นครั้งแรก จึงไม่มีข้อมูลที่จะอธิบายให้ครับ ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปจากช่องเทคโนทิน ลักษณะของวัตถุบินได้นี้ มีแสง สว่างเป็นสีขาว รูปทรงคล้ายกับใบไม้สอง สองใบ หรือ สองกลีบ เจ้าของคลิปไม่ได้ระบุว่า พบเจอที่ไหน แล้วเป็นอะไร ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปจาก Alien Planet นะครับ ไม่ได้ระบุว่าถ่ายได้ที่ไหน หรือเป็น วัตถุอะไร ทางผมเองก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากลักษณะของ วัตถุนี้ เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกัน ปิดท้ายด้วยคลิปจากช่องลงพุง channel ซึ่งตัวผมเองก็ได้ติดตามช่องนี้ ท่านสามารถ กด Subscribe ช่องนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมแนะนำเนื่องจากว่าหากท่านได้ชมช่องนี้แล้ว ท่านจะได้ รับชมคลิป ufo ได้อย่างเข้าใจ มากกว่าปกติ นะครับ สามารถกดติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ช่องนี้แอดมินแนะนำ ส่วนคลิปนี้ สันนิษฐานว่าไม่น่าจะเป็น ufo คล้ายๆกับจรวดมิสไซล์ มากกว่านะครับ แต่ก็มีโอกาสที่จะเป็นวัตถุ อื่นๆได้เช่นเดียวกัน